สวัสดีครับเ,เพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับมาพบกับคอมโบขี่สัตว์กันนะผมในคลิปนี้เนื่องจากคุกกี้สาวเจ้าป่าเนี่ยเพิ่งจะอัปเกรดความสามารถไปนั่นเองก็จะมาเล่นให้ชมกันสมบัตินะครับจะใช้อัลมาส่งชิ้นกับดอกไม้สาวเจ้าป่าเพื่อเน้คะแนนจากการขี่สัตว์เพิ่มขึ้นไปอีกหกพันเยนลี่เอ้ยหมายถึงหกพันคะแนนต่อเยลลี่หชิ้นครับแล้วก็ มีพลังงานรดช้า10%ด้วยครับจากอันมาสองชิ้นนั่นเองครับพลทีสองก็เป็นคุกกี้น้ำตาลขีดมะาเนื่องจากสามารถขี่สัตว์ได้ด้วยเช่นกันสมบัติเราจะได้ใช้ได้อย่างเต็มที่ทั้งสองลัดนั่นเองครับมาดูกันครับผมว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรครับผมกดฟ้าตตดคะแนนดีเลยครับปกติจะได้ไม่เยอะขนาดนี้นะเนี่ยโอเคครับโอเค แนะนำเลยครับถ้าเล่นคุกกี้สาวเจ้าป่าในเกาะหนึ่งนะครับควรจะโดดหลบหอกสองชิ้นก่อนเลยครับโอเคหลบไปแล้วสองท่อนะครับรอบแรกควรหลบสองชิ้นนะครับจากนั้นต่อได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งตลอดเลยครับดูนะครับผมหลบไปสองแล้วนะแล้วก็ผมไม่แนะนําให้จําเท่าไหร่ครับให้จําแค่ช่วงแรกก็พอนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะพอดีนะครับ ที่บอกให้หลบ2ไม่ได้หมายความว่าต้องหลบ2ทุกครั้งนะครับอันนี้ชี้แจงก่อนตรงนี้ครับโอเคหลบเลยครับถ้ามีจังหวะหลบให้หลบทันทีครับเพราะไม่งั้นถ้าไปเจอช่วงหลังๆเนี่ยมันจะหลบไม่ได้นะครับเมื่อกี้ผมหลบแค่หนึ่งหอกนะครับดูนะครับมันจะตรงหรือเปล่าครับนี่ครับพอดีครับเห็นไหมครับหลบแค่หอกเดียวเท่านั้นครับ ตรงนี้ผมจะไม่เก็บลูกไฟครับเนื่องจากถ้าผมไม่เก็บเนี่ยมันจะขึ้นบนัสทาระหว่างผมขี่สัตว์ครับทาให้คะแนนหายเยอะนะครับเนื่องจากมินยักษ์สัตว์มันจะไม่ยิงต่อน,นั่นเองครับอ่านี่ผมลบหนึ่งนะครับผมนี่ครับลบสองครับเอ้ลบหนึ่งครับ เห็นไหมครับจังหวะนี้มันจะขึ้นโบนัสธรรมระหว่งางเราลงจากหลังคับย์พอดีครับทําให้ไม่ขาดทุนนะครับผมก็เลยยอมชนครับเดี๋ยวเลือดก,ก็เต็มครับไม่ต้องห่วงนี่จากมันจะมีขนเลือดขนใหญ่ให้เก็บเรื่อยๆครับในช่วงแรกนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องพลังชีวิตเลยโอเคครับมาดูกันต่อครับ หอ,อกแรกไม่ควรจะหลบนะครับนม่จากมีกดโพชั่นแน่มาด้วยครับโอเคหลบไปครับหลบทันทีครับมีจังหวะหลบได้หลบไปก่อนครับพอดีเป๊ครับหลบแค่หอ,อกเดียวครับอันนี้ครับ นี่ผมไม่เก็บลูกแม่เหล็กนะครับเนื่องจากถ้าเก็บแล้วมันจะดูดทำให้แจ็คสันไม่ยิงครับจังหวะผมจะเสียครับลบงอีกหอกดีกว่าครับผมรู้สึกว่าเก็สีเขียวมันเยอะไปครับรวมไปแล้วสองหอกนะครับในตอนนี้ครับี๋ยวเก็บน่าจะเก็บให้หมดนะครับเห็นไหมครับพอดีเลยครับ ชนไม่เป็นไรนะไม่ต้องชนครับนี่ครับพอดีครับหลบดีกว่ามีจังหวะหลบๆครับเอ๊ะเกีรบสีเขียวเยอะอีกแล้วครับหลบดีกว่าครับหลบสองหอกเลยครับเหลือเก็บให้หมดครับเห็นไหมครับพอดีครับก็คือสปีดเรามากขึ้นนั่นเองครับถ้าสังเกตนะครับสปีดช่วงดันนั่นเอง ชดด่านหนึ่งนะครับมันจะชานะครับด่านหนึ่งด่านสองอะไรเงี้ยหลบดีกว่าครับมีจังหวะหลบหลบไปเลยผมเนี่ยหนึ่งชิ้นครับผมสองชิ้นครับก็แนะนำนะครับด่านสุดท้ายครับยืนพื้น,นครับต้องหลบสองชิน้นอย่างต่ำครับถ้าเรา ถ้าเราขี่ตรงทุกจังหวะนะหลบสองชิ้นยังต่ำครับถ้าขี่ไม่ตรงไม่ใช่สองชิ้นนะครับอันนี้ต้องชี้แจงไว้ตรงนี้ย่อยครับเดี๋ยวจะเงื้องงกันครับโอ้ย้ังหาจังหวะหลบเลยครับอันตรายครับแถวนี้ครับโอเคหลบได้ครับ สองชิ้นครับผมที่เหลือเก็บให้หมดครับผมพอดีนะพอดีครับผมเก็บได้ไม่เต็มครับเนื่องจากไม่ถึงครับถ้าเก็บได้หมดนะโอ้โหหวานหมูครับเมื่อกี้หอกแรกไม่ควรหลบครับอย่างที่บอกครับมีพชั่นนะครับผมโอเคหลบไปเลยเนี่ยมน้จังหวะหลบหลบไปเลยแล้วก็หาจังหวะหลบอีกชิ้นหนึ่งครับ จากตรงนี้นั่นเองเนี่ยแจ็กสันยิงเนี่ยหลบง่ายที่สุดแล้วครับผมเก็บไปเลยครับเดี๋ยวผมจะไม่ขึ้นบนธารครับจะหลบตัวทีนะครับผมนี่ครับหลบไปเลยครับขึ้นบนธารไม่คุ้มนะฮะขึ้นบนธารคะแนนน้อยมากครับ ห้าหลบไปก่อนครับชินพื้นที่สองชิ้นนะครับหลบอีกชิ้นหนึ่งนี่ครับหลบไปเลยเฮ้ยปอจริงหอบมันต้องอยู่กลางเหวครับแบบนี้ผมจะเหลื่อนนิดนึงเห็นไหมเหลื่อนจริงด้วยครับเพราะว่าหอกมันต้องปักกลางเหวแต่ว่าบนกลางเหวไม่มีพื้นนะครับมันเลยทําให้ผมจังหวะเสียนะครับก็ไม่เป็นไรช่างมันนิดหน่อยครับ เพื่อนจะเข้าใจหรือเปล่าที่ผมพูดเนี่ยโอเคหลบไปก่อนครับ,บแต่ละหนึ่งชิ้นนะครับเอารีบเลยครับยิงไปก่อนครับโอ้โหคุ้มคุ้มคุ้มเราขี่เร็วแบบนี้เราต้องหลบอย่างต่ำสามครับดูนะ ีผมขี่ก่อนจังหวะที่แจ็คสันยิงนะครับหลบไม่ได้ครับตรงนี้หนึ่งครับเดี๋ยวจะพยายามหลบให้ได้ครับโอเคสองครับเลยชิ้นนะครับอ้าวเวงกรรมหรือว่าพอดีว่ะโอเคไหมครับ จริงโอ้ย,ถ,อยถ้ารู้ว่าบัฟแฟรี่เอ้ยถ้ารู้บัฟเยโนมาผมเก็บไม่หลบชินิส่าแล้วครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบได้หลบเลยครับหนึ่งอาจจะหลบแค่หนึ่งครับดูนะเอ๊ะหลบสองดีกว่าครับ กลางเหวแบบนี้ทำให้จังหวะเปลี่ยนครับเห็นไหมเปลี่ยนนะครับก็คือเมื่อกี้มันต้องปักกลางเหวครับแต่ว่ากลางเหวไม่มีพื้นดินครับทําให้มันต้องปักมันเจอพื้นดินเมื่อไหร่มันถึงปักนะครับอันนี้ไม่รู้เพื่อนๆจะเข้าใจไหมครับอันนี้หลบแค่หนึ่งก็พอมั้งเขียหลบไปก่อนครับเอเคหลบหนึ่งครับ ร้อยหกสิบล้านนะตอนนี้ครับก็คือถ้าเราเบี้ยวนะครับเราต้องแก้จังหวะนะครับดีครับผมร้อยเจ็ดนสะิบสอง หลบครับหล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 บหนึ่งก็พอครับสวัสด,ดีครับอย่ากเจอตัวทีแล้วกันโอเคไม่มีตัวทีครับเสียวมากเลยตรงจุดเมื่อกี้ครับมี S กับ B นะครับโอเค184ล้านแล้วครับคะแนนดีใช่ไหมล่ะ หาจังหวะหลบให้ได้สองหอกองตามครับเราเราขี่ตรงแล้วแล้วก็ปรับให้ได้สองหอกนะครับโอเคเอา้าวเป็นการยงโดนนี่ครับโอเคมีชีสเค้กมาช่วยครับหลบได้เลยครับเยี่ยมมากครับใช้จังหวะจากบัฟให้เป็นประโยชน์ก็ดีครับแบบนี้ครับ หลบไปเลยนี่ครับมีจังหวะหลบหลบไปเลยครับหายขอกหนึ่งให้หลบครับโอเคหลบสองเลยครับที่เหลือเก็บให้ครบนะครับก็คือถ้าจังหวะตรงนะครับเก็บให้หมดเอ้หลบแค่สองตลอดนะครับถ้าไม่ตรงก็พยายามขยับให้ได้นะครับเห็นไหมครับพอดีครับ ลบครับตรงนี้หลบง่ายครับอา้าลืมเอ้ยไม่ควรหลบครับตรงโอ้โหอันนี้ผมปลาเดครับเป็นขวดเลี่ยน,นะครับผมเบานะเนี่ยไม่ควรจะหลบครับแมเมานล้วรียนจจริงครับน่าอายที่สุดครับโอเคที่เหลือเก็บให้หมดครับหลบไปสองแล้วช่างมันโอเคมีแฟลลี่มาช่วยครับ พลาดเต็มๆเลยผมเนี่ยเฮ้ยพูดมากครับโดนเลยครับ <laughs> โอ้ยผมพลาดอันนี้ผมจะตั้งใจเก็บนะครับเพราะว่ามันจะทําให้ไปถึงจุดที่มีลูกไฟพอดีทําให้เราขี่สัตว์พร้อมกับแจ็คสั่นยิงนะครับดูนะครับอันนี้ผมยอมไม่เก็บโพชั่นครับอันนี้ตั้งใจครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผลเมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจครับ ต้องข้ามอีกว่าเร็วไปนะเนี่ยนี่ครับอ289ล้านทันทีครับคะแนนขึ้นไวมากน,นะครับตรงจุดเมื่อกี้ครับก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะไม่เป็นไรครับสร้างมันแต่ถ้าทำไม่ดีจริงๆมันต้อง200ถ้าิ0ล้านขึ้นนะครับสลับคัดแรกนะครับ เอาเป็นกรรมผมรีบไปหน่อยอยูว่าจะตายครับไม่ตายครับผมไม่เป็นไรส่สิบส44ล้านครับมาดูน้ำตาลหีมะกันครับผมก็พยายามขี่ให้ตรงจุดนะครับ นี่ครับ,ยรบพยายามขี่ให้มันพร้อมกับแจ็สคสันครับอันนี้อธิบายยากมากผมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับก็คือต้องกะจังหวะเอาเองนะครับให้มันมันจะมีหนึ่งรอบที่เว้นครับแล้วก็ขี่อรอบนะครับ ขี่นะครับตรงนี้ขี่เหลือไปนิดเึงครับต้องกะจังหวะอันนี้ยากเลยครับโอเคครัห้าสิบเจ็ดล้านนะครับ เวนี่ทีนเลครับยังไม่ขี่ก็ไม่ต้องเก็บเก็บีิมานะครับนี่ครับประมาณนี้แหละเล่นประมาณนี้ครับยากตรงนี้เล่นยากครับ ไปปลายนะครับไปปลายสโนคิงสโนคอนออกมานะครับเนี Snow Snow s. <S <Yeah. S 2> ่ยครับพอดีเลยครับที่ไปปลายเฮ้ยนี่กระตุกเกือบ นะครับโอเคครับพอดีครับคะแนนเราจะได้จักการทีมสัตว์เยอะมากครับ ไปไปลายเือนเดิมนครับแม่เก็บของได,ได้ไม่หมดนะครับ ขีไปก่อนครับมีตัวช่วยครับชีสเค้กเวงกำมบนัสหมีขัดจังหวะน,นะครับนี่จะได้เท่าไหร่นะรจริงอยากได้เกิน450ล้านแต่ไม่ถึงก็ช่างมันไม่ถึงแน่เลยครับ ไม่ได้ครับเก็บไม่หมดครับขี่ไปก่อนเอาเลื่อนนะครับเหวงกรรมได้เลือดแค่หน่อยเดียวครับ446ล้านนะครับโอเคช่างมันก็มาเล่นให้ชมกันนะครับว่าไอสองตัวเนี้ยมันเล่นกันยังไงนะครับก็ทำลายสถิติเดิมไปหน่อยเดียวเท่านั้นครับก็คือ ผัดแรกเนี่ยมันเล่นก็ถือว่าถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็จะรู้สึกว่ายากครับแต่ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมว่ามันมันเล่นกันอย่างนี้ก็ต้องกะจังหวะให้เป็นนะครับไม่แนะนําให้จําเท่าไหร่จําแค่ช่วงแรกก็พอนะอ่าแล้วก็ดาดสุดท้ายครับอย่างที่บอกครับถ้าเราขี่ตรงจังหวะแล้วสำหรับคุกกี้สาวจ้บป่านะให้เว้นหอกสองชิ้นทุกครั้งครับแต่ถ้าขี่ไม่ตรงต้องปรับจังหวะเองนะครับผมส่วนน้ําตาลหิมะเนี่ยเราจะเว้นจังหวะให้มันขี่แค่หนึ่งรอบนะครับ ก็คือแจ็คสันยิงหนึ่งรอบเราจะเว้นแล้วแจ็คสันยิงอีกรอบเราต้องขี่สัตว์ให้ได้พอดีนั่นเองก็ประมาณนี้แหะโอเคงั้นคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับก็ลองฝึกดูนะเล่นตัวเนี้ยสนุกมากครับแต่ว่าน้ําตาหิม้าเนี่ยจะเล่นยากหน่อยนะครับเพราะว่าต้องเล็งเกรดหิมะให้มันเต็มเกรดสีเขียวพอดีมันถึงจะขี่นั่นเองโอเคสวัสดีครับผม